มื้อนี้เฮาสิมาซ่อมสว่านนะครับสว่านตัวนี้มันบ่ติดนะครับ ว่าเฮาสิเช็คแบบใดเฮาสิพาลูกพาหลานเฮาฝึกซ่อมเช็คสว่านที่ว่ามันบ่ติดนะครับเด้อ มันเป็นนำอีหยังเฮาก็เสียบปลั๊กเบิ่งเลยครับนี่เสียบปลั๊กไฟเบิ่งเนาะครับเนาะ เสียบปลั๊กไฟดูก่อนเด้อมันติดบ่เสียบเลยครับเนี่ย อึ๊บ บีบแล้วก็บ่ติดเนาะครับเนาะบัดนี้เฮาก็สิเริ่ม เปิดเบิ่งครับเปิดฝาก่อนนะครับเปิดฝาเปิดฝาเปิดฝานี่นะครับออก ครับเฮาเปิดฝาออกแล้วนะครับก็เอาโอห์มมาวัดเบิ่งเนาะครับเนาะ โอห์มวัดเบิ่งดิครับ โอห์มมิเตอร์อีโอห์มมิเตอร์เฮานี่ นี่มีเสียงนะครับเนี่ย ขึ้นนะครับโอห์มติดครับเฮาสิวัดเบิ่งบัดนี้ครับผมวัดจังซี่ครับวัดซ่องถ่านก่อนเด้อครับเด้อ ว่าถ่านมันมีบ่ถ่านมันลงบ่นะครับ ติดอยู่ครับ ครับโอห์มมิเตอร์ก็ติดอยู่ครับนี่โอห์มมิเตอร์ติดอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งโอห์มมิเตอร์นำแน่ พาลูกพาหลานซ่อมเนาะวิธีซ่อมการตอนแรกนะครับถ่านติดอยู่นะครับมาวัดถ่านติดอยู่ครับ โอห์มมิเตอร์ขึ้นอยู่ครับบัดนี้เฮาสิมาวัดนี่นะครับบัดนี้เอาง่ายๆเนาะครับเนาะ เอาจังซี่ซะไปเอาสายไฟออกซะไป สายไฟนี่ สายฟินนะครับอันนี้เขาเอิ้นสายมะขามต้มนะครับสายมาจากมะขามต้มของสว่านนะออกไปเลยครับวันนี้เขาก็จะวัดแบบง่ายๆนะครับวัดสองเส้นนี่ครับแต่มันมากก็แสดงว่าบ่เป็นน้ำตัวนี้นะครับเนาะ
เปิดเพียงออกมาให้เด้อ
มาอยู่ครับเนี่ย มาแบบนี้ครับเขาก็ได้ลอง เสียบปลั๊กดูบ้างเลยครับเสียบปลั๊กไฟนี่ครับโอ้ยเสียบปลั๊กไฟเลยครับนี่ ปลั๊กไฟสองเส้นนี่เสียบปลั๊กนะครับเดี๋ยวผมแต่งจังหน่อยกัน มันเข้า เสียบปลั๊กลองเบิ่งเลยครับผม อันนี้เนาะ หมุนอยู่เลยครับ หมุนอยู่แต่ว่าระบบ มันก็ดีอยู่นะครับเสียงดีอยู่ นี่ครับนี่ อันนี้ระบบในเครื่องบ่เป็นอย่างนะครับเนาะเพราะว่ายังหมุนดีอยู่ครับผม ครับเฮาก็เช็คเบิ่งแล้วนะครับบ่เป็นหยังครับนี่สว่านนี่ แต่ว่าเฮาก็จะเปลี่ยนถ่านให้เพิ่นอยู่เนาะครับเนาะ วันนี้เฮาสิมาเบิ่งระบบนี่เด้อครับบัดนี้มาเบิ่งนี่ครับสายไฟกับสวิตช์นี่นะครับสายไฟกับสวิตช์นี่นะครับเฮาก็สิมาเช็คจังซี่นะครับเช็คสายไฟนะครับมัดใส่กันเลยครับนี่ข้างนี่ครับข้างต้นสายนี่ที่ปลั๊กเขาเจ้าตัดปลั๊กออกเนาะครับเนาะมัดใส่กันเฮาก็โอห์มมิเตอร์นี่ละวัด วัดจังซี่นะครับนะสายไฟสองเส้นนี่ครับ1 2เส้นนี่ครับเฮาก็วัดใส่กันโลดนี่ ครับ นี่สายไฟบ่มาเนาะครับนี่สายไฟบ่มา มิดซีรี โอห์มมิเตอร์ขึ้นอยู่นะครับนี่บ่ขึ้นนะครับโอห์มมิเตอร์บ่ขึ้นบัดนี้เฮาก็สิวัดสวิตช์นะครับล็อกสวิตช์ไว้ครับ ล็อกสวิตช์ตัวนี้ไว้กึ๊บไว้โอเคครับ นี่ครับตัวนี้ครับสวิตช์นะครับสวิตช์ตัวนี้ครับตัวนี้นะครับเนี่ย มานะครับสายขาดครับพี่น้องนี่ละเริ่มซ่อมจังซี่แหละครับแต่มันบ่ติดเขาก็เริ่มซ่อมเช็คลักษณะแบบนี้นะครับเด้อครับผมครับหลังจากเขาเปลี่ยนสายนะครับเปลี่ยนสายเรียบร้อยนะครับเขาล็อกสวิตช์ไว้นะครับล็อกสวิตช์ไว้ครับสวิตช์ไว้นะครับ เขาก็จะวัดเบิ่งนะครับ เส้นนี้นะครับ บ่ติด ติดเส้นนี้ครับ อันนี้สีเขียวเส้นนี้นะครับ ข้างนี้ก็สีน้ำตาลนะครับ ติดแล้วนะครับเนาะ สายไฟบ่ขาด อันหูนี่กับอันนี้ติดกันนะครับ นี่ ข้างนี้ต่อตรงกันนะครับนี่ แต่สวิตช์ผ่านสวิตช์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ครับ ติดเรียบร้อยนะครับผม อันนี้เฮาก็สิใส่นะครับผม ส่ำนี้แหละครับ เช็คการซ่อมสว่านนะครับผม บ่ยากพี่น้อง บัดนี้เฮาสิมาเฮ็ดอันนี้เด้อบัดนี้ครับ เฮาสิมาเปลี่ยนถ่านเนาะครับ เปลี่ยนถ่าน เฮาก็เปลี่ยนถ่านเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับเนาะ อันนี้เฮาสิใส่ถ่านครับ เฮาเปลี่ยนถ่านเรียบร้อยนะครับ เฮาก็เอาเข้าถ่าน เอาถ่านเข้าเนาะ กดถ่านสองอันนะครับ เข้าไป เอามือนี่แหละครับ กดปึ๊บเข้าไปนะครับ ไอ้ตับปิงเนี่ยมันลงร่องของมันนะครับ ลงร่องของมัน ลงกลางๆ เนี่ยนะครับเนี่ย เอาค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ ลุก ค่อยกดลงไปนะครับเนาะ คันบ่ตรงให้เอาใหม่เอานะครับเด้อ คันบ่ตรงให้เอาใหม่ มันสิบ่เด้งให้เฮาครับ นี่ก็เด้งดึง เด้งดึงข้างนั้นข้างนี้ครับ ซ้ายขวาได้นะครับ รุ่นนี้ แต่ว่ามันบ่มีฝา มันซ้ายขวาบ่ได้ เขาเจ้าให้หมุนข้างเดียวนะครับเนาะ บัดนี้เฮาสิใส่สวิตช์ครับพี่น้อง บัดนี้เฮาสิใส่สวิตช์นะครับ เฮาก็เสียบสายก่อนครับนี่ สายนี้มันรู้สึกว่ามันสั่นแน่น้อยหนึ่งเนาะ ครับ เสียบสายเข้าไปเลย โอ้ย มันยากแท้หั่นนี่ โอ้ บ่เข้า เฮาก็เสียบเข้าแล้ว เฮาก็จั่งค่อยเอาลงมาเนาะครับเนาะ มันสิจุกจิกแน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ โอ้ โอเค โอเค นี่ครับ ได้แล้วครับ เอาลงไปตามร่องมันเด้อครับเด้อ ส่วนเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ก็มาเสียบอันนี้แหละครับนี่ นี่ครับ เสียบอันนี้นะครับนี่ นี่ มือก็ใหญ่บังหมดเนาะ ปุ๊บ เรียบร้อย เฮาก็แต่งให้เข้าช่องมันเนาะครับ ช่องมันดีๆ เนาะ ปึ๊บปึ๊บ นั่นเรียบร้อยแล้วครับนี่ แล้วก็เอาหางหนูมาใส่นะครับนี่ หางหนูมาใส่ให้มันเรียบร้อยนะครับนี่ นี่ครับ หางหนูใส่ให้เรียบร้อยนะครับนี่ อันนี้ก็ประกอบแล้วพี่น้องบัดนี้ ประกอบฝาเข้าไปเนาะ ฝา ผมฝาปึ๊บ ปั๊บ กดปึ๊บ กดปั๊บ โอเค ไขน็อตครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม วิธีการซ่อมนะครับ เริ่มซ่อมแบบใดนะครับ เอาจริงนะครับเด้อ ลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้อง ลูกหลานผู้ใดอยากเป็นช่างนะครับ บัดนี้เฮาสิเจาะเบิ่งกันนะ มันติดบ่พี่น้อง โอเคครับ เรียบร้อย วิธีการซ่อมสว่านนะครับ ง่ายๆ นะครับผม สว่านบ่ติด เฮ็ดจั่งซี้นะครับเด้อครับ ถืกอกถืกใจ กดไลค์กดแชร์ให้มนต์สันจันทร์สอนเด้อครับเด้อ อีสานพาซ่อม มนต์สันจันทร์สอนเด้อครับ สวัสดีครับ